ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสรุปดัน 55 ครับผม map pass 100 รอบว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ อย่างแรกก็น่าจะเป็นหิน low เหมือนเดิมนะครับผม หิน low ทั้งหมด 188 ก้อน 288 นะ 288 ก้อน 56M มาขายช่วงหินถูกเลย แล้วก็หินอัปเกรดมีเดียม ทั้งหมด 108 เม็ด 22.1M หินฟอสคอร์นี่ medium กับ low ผมรวมกันเลยนะครับ หิน medium มันได้น้อย หินฟอสคอร์ medium มันได้น้อย เอารวมกับหิน low ไปเลย ได้แค่13 เม็ดเอง แสนกว่า หินฟอสคอร์ low medium รวมกัน2อย่าง 2.4 นะครับ 2.4M เราก็ได้เข็มขัดมา2เส้นคุม อันหนึ่งเจาะเม็ดหนึ่ง ผมกะว่ามันน่าจะได้เยอะกว่าดัน70นะทำไปทำมาเดี๋ยวได้น้อยกว่าดัน70นะ เจาะโล1เม็ด 6.5 เข็มขัด2เส้น 600,000 คุม1อัน 1.2 ต่อไปก็เป็นพวกดอกแล้วหมดแล้ว มีแค่นี้ ตอนที่ผมลงผมคิดว่าจะได้เยอะกว่าดัน70แล้วแหละ เพราะว่าหินเหลืองมันได้เยอะกว่า แต่มาขายช่วงถูกด้วย หินถูก ดอกฟ้า 21กอง 7.9 M ดอกแดง 10 กอง 6.3 รวมแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม รวมมาให้แล้ว ได้น้อยกว่าดัน 70 เรามาขายช่วงหินถูกเลยนะ กำไรได้น้อย กำไรได้ 72M ทุน 30M ครับผม หมดแล้ว ผมก็หาของขายไม่มีของขายแล้ว คลิปหน้าจะเป็นดันไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ผมยังคิดไม่ออกเลยจะไปไหนดี